เอ๊ะมีเอ่อแฟนรายการบอกว่าขอพูดตรงๆนะครับรัฐบาลคิดเหมือนเด็กเพิ่งหัดทำงานคิดหยุมคิดหยิมแต่ไม่เข้าใจพฤติกรรมของความเป็นจริงแล้วมีท่านหนึ่งก็เลี้ยวไปหาเรื่อง ทวงคืนเบี้ยผู้สูงอายุอีกรัฐบาลก็ขยันหาเรื่องจริงๆเรื่องไม่เป็นเรื่อง
<laughs>
<laughs> ไอ้เรื่องเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยเบี้ยเอ่อ
เออ
อันนี้พี่บวยพี่บวยน่าจะรู้เรื่องดีเพราะว่าเข้าเกณฑ์แล้วใช่ไหม
ที่ที่
<laughs>
ผมปีนี้ผมรับแล้วนะหกร้อย
<laughs> ผม ผมได้ทางเดียวไง
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
เออฮะ
ผมได้หกร้อย
เออครับ
เรื่องนี้เรื่องนี้ขออนุญาตแสดงความเห็นนิดนึงได้ไหม
อ่าฮะ เป็นยังไงเป็น
เออมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่โคตรน่าสงสารเลยนะ
ครับอืม
นะคือผู้เฒ่าผู้แก่อายุแปดเก้าสิบอ่ะโดนหมายศาลอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
โอ้โหนี่ผมอยากวิงวอนหาพวกทนายเก่งๆที่ชอบออก
อ่าฮะ
เฟซบุ๊ก เนี่ย
ก็ก็ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีมี
<chuckles> ครับ อืม
ไปช่วยเหอะ
องค์กรทนายยื่นมือเข้าไปแล้วฮะยื่นมือเข้าไปช่วย
ไปช่วยหน่อยเถอะ คือมุมมองผมอย่างนี้นะผมไม่รู้ว่าไม่ใช่นักกฎหมายนะถ้าเกิดนักกฎหมายฟังอยู่ช่วยวิเคราะห์หน่อยคือ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
คนรับเงินเนี่ยตามกฎหมายมันเป็นเรื่องจริงที่ต้องรับเขาเรียกรับทางเดียวใช่ไหม
อืม
ครับ
แต่กฎหมายฉบับนี้มันออกมาปีห้าสอง
เออ
แต่คุณคุณยายคุณย่าเนี่ยเขารับมาก่อนหน้านั้น
อืม
ครับอืม
แล้วไอ้สิ่งที่เขารับเนี่ย
อืม
ตัวท่านไม่ใช่เป็นข้าราชการ
ครับ
ตัวท่านเนี่ยเป็นเป็นบุพการีที่รับทอดมรดกนะ
อ่าฮะ ครับ
บำเหน็จตกทอดอืม
เงินบำนาญพิเศษ
อืม
ไม่ใช่เงิน
บำนาญพิเศษ
อืม
บำนาญปกติ
อืม อืม
ครับใช่
คือเงินบำนาญเนี่ยคือคนครบหกสิบใช่ไหม
อืมครับ
แล้วยังได้บำนาญ
ครับใช่
แล้ว ไปทำเรื่องเบิกอีกเนี่ยอันเนี้ยมันก็ผิดอ่ะ
อ่าฮะ ครับอืม
เออแต่ท่านรับมาโอ้โหสามสิบกว่าปี
ครับ
แล้วกฎหมายก็มาออกทีหลัง
อ่า
คำถามคืออย่างนี้อาจารย์
ครับ
พี่บ๊วย พอกฎหมายออกมาแล้วหน้าที่ใครที่ต้องทำการตรวจสอบทบทวน
อืม
อย่าลืมนะกระบวนการเบิกจ่ายแต่ละครั้งแต่ละเดือนเนี่ยอาจารย์
ครับ
มันจะต้องมีกระบวนการตั้งเรื่องขออนุมัติผู้มีอำนาจเซ็นอนุมัติเบิกจ่ายแล้วไปตั้งฎีกาเบิกไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
ใช่ใช่
คราวนี้คำถามคืออ้าวแล้วทำไมคุณมีหน้าที่ในการตั้งเรื่องเบิกนาย
ใช่ ครับ
นายศักดิ์ชัย
อืม อืมครับ
เบิกเงิน มันก็ต้องตั้งเรื่องไปทุกเดือนหรือว่าตั้งเรื่องเป็นปีผมก็ไม่รู้
ครับ อืม
แต่ต้องมีคนตั้งเรื่องชงเรื่องและคนมีอำนาจเซ็นว่าอนุมัติ
อืม ใช่ฎีกาเบิกจ่ายใช่
เออคำถามคือแล้วมันไม่ประมาทเลินเล่อ
เออ
ที่ไปเบิก
ครับ
คุณไม่ตรวจสอบ
อืม ครับ
หน้าที่ตรวจสอบคือหน้าที่คนรับเงินหรือคนจ่ายเงิน
อืม
เออ
ถ้าเกิดหน้าที่คุณทำผิดพลาด
คนละคนจ่ายสิ ครับ
ที่เขาใช้คำว่าวินวินยูชนพึงปฏิบัติ
ครับ
ครับ อืม
คุณละเลยคุณละหลวม
อะฮะ
คุณไม่ตรวจสอบคุณเข้าใจว่าเฮ้ยในเมื่อเขาแจ้งมาแล้ว เราก็ปฏิบัติแต่กฎหมายใหม่มันออกมาคุณก็ต้องรีวิว
ครับ อืม
อืม
ครับ ใช่
เนี่ยผมมองอย่างนี้นะว่ามันมีหน้าที่ต้องปฏิบัตินะ
เออ
ซึ่งถ้าเกิดคุณตรวจแล้วมันเจอแล้วไม่จ่าย คุณย่าคุณยายเขาจะร้องเหรอ
ครับ อืม
เขาก็ไม่เขาก็จบอ่ะ
อืม
แต่นี่คุณก็จ่าย
ครับ
ครับ
เพราะคุณทำเรื่องคุณทำเงินคุณโอนเงินคุณอนุมัติเงิน
ครับ เออ ครับ เออ ใช่
ความผิดมันเลยตกอยู่กับใครกันวะ
เออ
เออนี่ผมนั่งคิดตลอดเลยนะวันนี้
ครับ
อืม
ครับ
เอ๊ะ
ผมได้ได้มีโอกาสฟัง
หรือว่ามัน
ฟังคุณ คุณรณรงค์แก้วเพชรนะ คุยคุยในรายการ
ครับ
เอ่อ ทางคลื่น เก้าสิบจุดห้า เมื่อวานเนี้ย คุณรณรงค์บอกว่าเคยมีตัวอย่างลักษณะแบบนี้
อ่า
แล้วคุณรณรงค์เนี่ยเคยทำคดีนี้ให้กับผู้ที่ถูก ถูกกล่าวหา
เออ
โดยที่มีคำพิพากษาศาลปกครองเป็นบรรทัดฐานอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีคำพิพากษา เอ่อ ศาลแพ่งในชั้นฎีกาเนี่ย เป็นที่เบ็ดเสร็จแล้วว่ายกประโยชน์ให้กับคนที่ได้รับเงิน ไม่สามารถไล่เบี้ยทวงถามกลับคืนได้
อืม
อ่า
เออ
ในเมื่อมีมีฎีกามีอะไรอยู่แล้วเนี่ย
อันเนี้ย ใช่
แล้วหน่วยงานรัฐยังไปฟ้องอยู่เนี่ยถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยชอบไหมเนี่ย
ใช่ เออ ก็แค่คือคุณรณรงค์บอกว่าก็แค่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ออกประกาศอ้างฎีกาอันนี้เนี่ย แล้วก็ แล้วก็เรื่องก็จะจบ ทำไมไม่ทำกัน
ป่าป่า พี่บ๊วยครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วคนที่หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตอนนี้เป็นข่าวว่าหมายศาลไปถึงคุณยายอายุเก้าสิบสี่
เออ ครับ
ไอ้คำถามคือว่าแล้วไอ้หน่วยงานพวกนี้ไปยื่นฟ้องมันไม่ผิดเหรอมันไม่ศึกษากฎหมายฎีกาก่อน
เออ อันนี้ไง ครับ
เนี่ยผมเลยมีความรู้สึกว่าทนายทั้งหลายเก่งๆต้องรวมตัวกันเลย
ผมว่ามันจะโดน ครับ อือฮึ ครับ
นะผมเรื่องผมว่าแยกกันนะเรื่องเงินหลักหมื่นเนี่ย
ครับ ครับ
เชื่อว่ามีคนพร้อมจ่ายแทน
ใช่ ใช่
แต่เรื่องความผิดเนี่ย
ครับ
มันต้องมันต้องซัดเอาไอ้พวกหน่วยงาน
เออ
ทำงานช่วยๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ใช่
แล้ว
เออ
ทำให้คนเดือดร้อนจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ว่าหน่วยไหนผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย
มันต้องตรวจสอบก่อนก่อนคุณ
อืม
เออ
ขออนุมัติอะใครเซ็นอนุมัติเบิกอะ
ครับใช่
ใครเซ็นอนุมัติให้จ่ายอะ
ใช่ อือฮึ เออ
ไม่มีใครพูดเลยอะ
ครับ
นะครับ
อือฮึ ใช่ครับ เออ เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ากลาย ไป ๆ มา ๆ เนี่ย ไล่ ไล่ทุบเอาแต่ชาวบ้าน ไล่ทุบเอาแต่ตาสีตาสาประชาชนไง แต่
ขอโทษนะพี่พี่บ๊วยงานนี้นะ
เออ ครับ
แหมเห็นใจลุงตู่ใช่ไหมซวยใช่ไหม อยู่เฉยๆท่านนายกโดนด่าฟรีอีกแล้ว
เออ
อืม
นะ
แล้วผมว่าเรื่องนี้นะจะเป็นอีกอิชชูหนึ่งที่ที่อยู่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
โดนด่า โดนด่าเช็ดเลยเนี่ยโอ้โหน่าคือสงสารแกจริงๆอะ
เออ ครับ
ว่าเรื่องนี้ทำไมภาคปฏิบัติหน่วยงานปฏิบัติหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ย มันไปก่อเรื่องก่ออะไร
ครับ เออ
น่าสงสารกันครับ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างอะไรนะแต่ว่า
<laughs> อ่าฮะ
งานนี้ส้มหล่น
<laughs> ส้มหล่นส้มหล่นหรืออะไรหล่นทับเท้าไม่รู้
<laughs>
ทุเรียนมั้งทุเรียนหล่นทับเท้า
จะจะมีอีกหลายอัน จะมีอีกหลายอันอืม
<laughs> ครับ
ส้มหล่น
เอออ่าฮะ